ครับตอนนี้เราก็เป็น EP 3นะครับอยู่กับพี่ชาวลิตในรถบ้านนะครับอยู่ที่บ้านไผ่เหมือนเดิมนะครับก็พามาดูเปรียบเทียบเลยเจ้าตลาด2แบรนด์ก็คือ Toyota กับ D-Max Isuzu นั่นเองนะครับก็เปรียบเทียบกันให้เห็น2คันเลยคันนี้เปิดอยู่ที่ 330,000 บาท
ตัวนี้ปีเป็น Prerunner
ใช่ไหมพี่ เป็น Prerunner
ปี 50
ยกสูง ปี 50
ราคาอยู่ที่ 330,000ตัวสูงแล้วนะ
330,000 ถ้าดูจากคลิปลดเหลือ
300,000 บาท
300,000 บาทลดไปให้เลย
มีสองตัว
30,000 บาทนะครับ
วันนี้มีสองตัวมีระหว่างวีโก้
Vigo
กับ D-Max Highlander
กับ D-Max Highlander
ตัวสูงเหมือนกัน
ตัวนี้ปีเท่าไหร่ครับพี่
ปี51
ปี 51
330,000เหมือนกัน
330,000เหมือนกัน
ถ้ามาคู่นี้เลยตัวนี้ก็คือคู่นี้ 600,000 บาท
คู่นี้เอาไปเลย 600,000 บาท
มา
ถ้าสมมุติเอาคันเดียวได้ไหม
ได้ครับ
เอาคันเดียวก็คือได้
ก็แบ่งขาย
300,000เหมือนกัน
ก็ให้มาก่อนก็ได้แบ่ง
ก็คือลดไป 30,000เหมือนกันนั่นเองคันนี้
คันละ 30,000
ลดไปเลยคันละ 30,000 บาทนั่นเอง
สวยงามเลย
เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากคันดำมันก่อนดีกว่า คันดำเนี่ยที่เห็นด้านหน้าเลยเนี่ยก็ยังเป็นกระจังหน้าตัวเดิมอยู่
คันดำนี่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่อง
ใช่ไหม
3,000 เป็นอินเตอร์
เครื่อง 3,000 มีอินเตอร์คูลเลอร์เรียบร้อย
มีอินเตอร์ใช่ครับ
แล้วก็
สวยงามน้ำมันอะไรพวกนี้ไม่กินนะปกตินะพวกนี้จะเครื่องปกติแต่ว่าอัตราเร่งมันจะแรงเพราะเครื่อง
ตาเร่งดีกว่า
3,000ออกตัวดุดัน ลักษณะ
ด้านหน้า โดยรวมสีดำก็ถือว่าสวย
ใช่ครับตัวนี้จะเป็น3,000 ABS ด้วย
3,000 ได้ ABS ด้วย
เบรก ABS แล้วก็จะมีไฟตัดหมอก
นี่มีไฟตัดหมอกให้ด้วย
เข้ามาใช่
ล้อและยางก็
เดิมๆของมัน
เดิมๆ
เดิมๆก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็สวยอยู่ เป็นล้อเดิม
ได้ล้ออย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ได้ล้ออย่างนี้เลย
ยาง
ยางก็มิชลินนะ
มิชลินแน่
เหนียวพวกนี้เหนียวมาก พร้อมใช้งานตัวนี้ภายในสวยมากนะ
นะครับผม
สวยมากเลย
มาเดินดู
เนี่ย แจ่มๆเลยเนียนๆเลยไม่มีอะไร
นี่เข้ามามีกลิ่นหอมแล้วก็แทบไม่มีร่องรอย
เดิม
คนเท้าแขนเลย
ๆใช่ ไม่มี
ใหม่มาก
แล้วด้านหน้าก็สวยคอนโซลหน้าก็สวยด้วย
สวยสวยแล้วก็ซอกในเดิมมากเลยนะ
ใช่ครับสวยงาม
ตัวนี้เปิดแคปไม่ได้
เปิดไม่ได้แต่ว่าด้านในก็สวยมีเบาะครับสวยงามเลยคันนี้
นี่ เดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะ
พร้อมใช้งานเลย
อึ๊บ โอเคไฟหัวเก๋งก็ติดนะครับแล้วก็
ปกติ
เบาะนี่โอ้โหแข็งปัก
แจ่มๆเลย
นิ่มๆเลยอ่ะ
ยังไม่โดนนั่งเลยไม่มีใครนั่งเลย
ยังไม่ใครนั่งเลยอ่ะถือว่า
<laughs> แจ่มๆเลยครับ
เก็บงานมาดีมากเลยนะ
คอนโซลแผงประตูอะไรพวกนี้โอ้ใหม่เนี่ย
ใหม่
เก๊ะกลางอะไรอย่างเงี้ยสวยงาม
เบาะนี่โคตรใหม่อ่ะพูดได้คำเดียวใหม่
ใหม่ก็คือเขาหุ้มมาไงเขาหุ้มมาเป็นหนังมาแต่อันนี้เราแกะหนังมันเก่าเราก็แกะออกก็เดิมๆเลยก็สวยเลยคันนี้
ตึงๆเลย ข้างในภายในแบบว่าเดิมมากเลยอ่ะโอเค ตัวนี้น่าจะยังไม่มีแอร์แบ็กเนาะรุ่นเก่า
ไม่มีครับไม่มีตัวนี้
ยังไม่มีแอร์แบ็กนะครับ
มันไม่มีแอร์แบ็ก
ก็
สมัยก่อนเขาไม่ทำ
ได้ซีดีเล่นน้ำมันแผ่นหนึ่งเฮ้ยมีเทปให้ด้วย
ใช่มีเครื่องเสียงเรียบร้อย
นี่โหโคตรแบบว่ายุค 90 เลย ใครอยากฟังเทปก็ยังมีฟังอยู่นะครับ
แต่ผมชอบว่าตัวนี้ก็คือคอนโซลในมันสวย EQ นี่แผงประตูคิวดูแผงประตูนี่ใหม่ๆเลยเนี่ยเดิมๆเลย
สวยสวยแห้งๆเลย ใหม่จริง
ไม่มีเจาะเลยไม่มีเจาะรู
เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยทรงพวกนี้เอาไปทำเครื่องเสียงนะ
ดูดีมากใช่ส่วนมากก็จะแต่งไปเจาะ ใส่เครื่องเสียงแล้ว
นี่
ตัวสูงด้วยเนี่ยสูงงามสวยงามเลยโดดเด่นเลยตัวนี้โดดเด่นเป็น
น้ำหนักประตูดีมากเลยนะ
Prerunner ด้วย
อ่ะเดี๋ยววนมาดูด้านท้าย
แค่ 300,000 บาทเอง
ก็เหมือนเดิมเดี๋ยวท้ายคลิป
มันคุ้ม
เราก็จะสตาร์ทแล้วก็เปิดไฟให้เพื่อนๆดูนะ นี่ช่วงล่างเดิมๆนะครับแหนบเนิบเดิม
แดงแจ่มเลย อันนี้จะเป็นตัว E เขาเรียกตัว E
ๆตัว E สัญลักษณ์ Prerunner
Prerunner Prerunner E
นี่ดู เปิดง่าย เปิดง่ายนะครับ สลิงไม่มีขาดนะ
ไม่มี
สลิงครบๆนะครับ
ถ้าขาดเราเก็บ
ปิดง่าย
ดังกับ
ปิดอยู่นะครับ
เลย
กันชนครบ
สวยมาก
เจ้าของเดิมแอบไปติดกล้องด้วยนะนี่กล้องมองหลังมาด้วย
อ๋อมีฮะใช่
นี่เจ้าของเดิม
มีกล้องด้วย แต่ถ้ามันเสียแล้วก็ไม่ ถ่ายติดไว้สวยงามก็ได้แต่ว่ายังไม่มีจอเลย
ติดไว้สวยงามก็ได้นะครับ จอยังไม่มีนะครับ
มันไม่มีจอ น่าจะเงินยังไม่พอก็เลยไปติดเฉพาะกล้อง
แล้วก็พื้นปูกระบะก็คือเป็นของแอโรคาร์ฟ
เดิมๆอยู่
เดิมๆ
ไม่มีรอยเจาะ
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 ก็คือไม่ใช่รถคอกมาก่อนนั่นเองนะครับ
สวยงาม
ด้านหลังครับ
ฝั่งนี้ก็สวยงาม
นี่ มาดูฝั่งนี้ต่อ ก็เบาะก็สามารถที่จะปรับระดับขึ้นลงได้
ปรับ ใช่ สูงต่ำ
สูงต่ำได้นะครับ
แต่โอเคน่าใช้ตัวนี้คุ้มเลย
ดูซอกประตูนะครับนี่ซอกประตูแบบว่าเดิมๆเลยนี่
คุ้มเลย คุ้มค่าตัวนี้
แล้วก็เดี๋ยวดูห้องเครื่องแล้วก็สตาร์ทดูเลขไมล์เดี๋ยว
เดี๋ยวดูห้องเครื่องเลย
ให้พี่เขาสตาร์ทให้ดูหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวผมขอสตาร์ทหน่อยนะพี่
ได้ได้เลย
เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 159,000 กิโลนะครับ โอเคสตาร์ทแล้วเรียบร้อย ก็ถือว่ามันไม่ข้าม160,000ไมล์น้อยนะไมล์น้อยนะครับกับเมื่อเทียบกับปีรถแล้วนะ ก็มาดูเครื่องนิ่งมาก เครื่องนิ่งมาก แล้วก็ดูง่ายครับ Toyota เลขอยู่นะครับ แล้วก็เก็บอยู่นะครับ เครื่องนิ่งนะ เครื่องนิ่งมาก แล้วก็ตามอายุการใช้งานนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ต้องบอกพี่เขานะว่ามันหลุดนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ โอเคเดี๋ยวดูไฟหน่อยนะพี่
โอเค
แล้วก็ ดูไฟกันเหมือนเดิมนะครับ นี่ติดครบนะครับ แล้วก็ อันนี้รถกำลังเข้ามาถือว่าโอเคไฟติดครบ
สวยงามเลยโอ้โหติดหมดเลยไฟแจ่มๆเลยใครได้ไปนี่สุดยอดเลยตรงนี้
แล้วก็เดี๋ยวไปดูด้านหลัง 300,000อ่ะได้แบบยกสูงแบบเนี้ย อ่ะโอเคไฟติดนะครับ ไฟติดนะครับถือว่าโอเคนะครับ โอเคดับได้เลยครับพี่
เยี่ยม
คันแรกผ่านพ้นไปนะครับ เจ้าตลาดคันแรก
โก้เลย
วีโก้เจ้าตลาดนะครับ
ได้ไปแจ่มๆไม่ผิดหวังแน่นอนครับไม่ผิดหวังเลย
ใช่แล้วก็ส่วนคันถัดมาก็เป็น Highlander
ไม่ผิดหวังเลย
ตัวนี้ก็
โอเคเลย
ลดไป 30,000 เหมือนกันนะครับก็เหลืออยู่ที่ 300,000 ถ้วนนะครับใครที่มี budget อยู่ประมาณ 300,000 เนี่ยก็เข้ามาคุยกันได้เลย
นี้เป็นไฮแลนเดอร์ตัวเดิมๆเลยล้อก็เดิมนะ
อ่ะมาดู
ล้อ all new ด้วยใส่เข้าไปสวยงามมากเลยตัวนี้
ด้านหน้าเดิมมาก อันนี้ล้อใหม่ใช่ไหม
แจ่มๆเลย ใช่เป็นของ
ล้อ all new
all new ใส่เข้าไปก็สวยมัน match กับของยี่ห้อของมันอยู่แล้ว
มันก็ โอเค แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยได้ไฟเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยนะ
ก็ได้ดีด้วย
ไฟเขาเปลี่ยนแล้ว
ตัวสวยงามเดิม
เมื่อเทียบปีกันแล้วเนี่ยอันนู้นก็จะเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่อันนี้ก็ได้แบบว่า ล้ำเข้ามาหน่อยเป็นแบบลูกแก้วเลย
ใช่ โดยรวมก็สวยนะสวยมาก
แล้วข้างหน้า สีเดิมรวมอ่ะก็แล้วแต่คนชอบอ่ะ
แล้วคู่นี้แหละ 600,000 บาทเอาไปเลย600,000
สีอ่ะ
ซื้อสองคันก็ขาย
สองคันก็
คันเดียวก็ขาย
ขายหมดขายทุกอย่างนะครับชั่วโมงนี้แล้ว
เหมาก็ได้ เหมาก็เอาไปเลยเหมา
อ่ะมาดูล้อด้านข้างนะด้านข้างดูรอบๆคันก่อนก็ของเดิมดูแลดี
ดูแลดี
นี่ดู
มีคิ้วมีอะไร
มีคิ้วกันทรงกันศาสตร์ โอ้โหสุดยอดข้างในมืดๆหน่อย
ภายในก็แจ่มๆนิดนึง
แล้วแต่คนชอบอ่ะเดี๋ยวเปิดไฟก่อน
เปิดไฟได้เลยครับ
อ่ะประมาณนี้นะครับอึ๊บอ่ะ ไฟข้างบนครับติดครบนะครับ
ติดครบครับผม
โอเคผ่าน ก็ เหมือนเป็นคู่แข่งกันอะไอ้ข้างนั้นเขาเป็นสีเบจไอ้นี่ออกสปอร์ตมาเลยสีดำมาเลย
ครับผมใช่ใช่สวย
ก็สมัยนู้นมันก็ยังพับเปิดแคปไม่ได้แค่นั้นเอง
ครับผม
ก็ ประมาณนี้แห้งๆเดิมๆซอกในนี่เดิมมากก็คือร่องรอยก็มีตามการใช้งานก็คือเนี่ย
ครับ ครับผม
เบาะคนขับ
ใช่ครับผม
ก็ขึ้นลงก็ต้องมีขาด
ก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆครับผม
มีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ถือว่าเป็นตำหนิเสน่ห์
นิดนึงนิดนึงครับใช่ครับผม
แล้วก็เจ้าของเก่าออกแนว ติดพระนี่มีร่องรอยการติดพระอยู่นะครับ แล้วก็ เป็นวิทยุแบบว่าซีดีได้1แผ่นครับหัวเกียร์มีการเปลี่ยนเป็นลายไม้นะครับแล้วก็ มีตู้เครื่องเสียงมาให้นะก็จะมืดๆหน่อยนะครับ มาแต่งเครื่องเสียงมาแล้วในระดับหนึ่งสตาร์ทดูเลขไมล์กันหน่อยนะพี่
ได้เลยได้เลยครับผม เสียงนิ่งๆเลยครับเสียงแจ่มๆเลย
เครื่องนิ่งนะเครื่องนิ่ง ไมล์ก็อยู่ที่ประมาณ
แจ๊ดเลย
148,000 กว่ากิโล
เดี๋ยวดูห้องเครื่องทีนี้
เดี๋ยวให้พี่เปิดห้องเครื่องนะครับไฟก็ติดครบแน่นอนเดี๋ยวเรามาลองดูไฟกันหน่อยนะครับปุ๊บปุ๊บ ไฟนะติดครบนะครับนี่
โอ้โหห้องเครื่องสวยม
นี่ไฟติดครบนะครับ แล้วก็ห้องเครื่อง คานหน้าเดิมๆนี่เครื่องนิ่งมาก
จำเลย เครื่องนิ่งเลย นิ่งมาก
เป็น 2,000 ครับเครื่อง 2,500 นะครับ เอานี้
มีไฟตัดหมอกเลยไฟตัดหมอก
นี่ไฟตัดหมอกก็มีติดครบนะครับแล้วเราดูไฟหลังนิดนึง
เหมือนกับคันนี้
ก็มีครบให้ มีครบเลย
เครื่องตรงนี้เวลาถ่ายรูป
นี่ ได้ไปก็ พร้อมใช้งานนะครับเพื่อนๆได้ไปก็คือพร้อมใช้งานเลย แล้วก็ดู 2 นิ้วนะครับนี่ ใช้ได้นะครับเหล็ก โอเคผ่านเลย ยกดูครับ โอเคใสๆนะครับร่องรอยไม่มีผุนะครับ ถ้าเป็นพวกขนปลาขนอะไรตรงนี้ครับตรงนี้มันจะผุนะครับก็คือลูกกระบะเดิมนะครับ ปิดดีมากนะครับแล้วก็อย่าลืมส่องช่วงล่างดูยางอะไหล่กันด้วยนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ นี่สตาร์ทให้ดูเลย2คันไฟติดครบ นี่ประมาณนี้
แจ่มเลยครับ
ก็พาเดินดูคร่าวๆเนาะ2คันหล่อๆเลย
รอเลยตัวนี้สองคันนี้
เบอร์โทรอยู่ตรงไหนนะเบอร์โทร
เบอร์โทร
เอาป้ายมาก่อนนะครับ
เดี๋ยวลูกค้า
จะ
ติดต่อไม่ได้นี่เบอร์นี้เลยติดต่อผมเลย
ไม่ต้องจดกันแล้วนะครับแคปหน้าจอเอาเลย
ติดต่อผมเลย
นี่เรามาดูกัน
สวยๆเด็ดๆนี่เลย
นี่เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับปึ๊บติดต่อพี่ชาวลิต
ที่ชาวลิตได้เลยเนี่ยคู่นี้เลย
ได้เลย ก็ตามนี้เลยนะครับคลิปนี้ไงก็ขอบคุณมากครับ ครับ